นี่ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะโพสท่ารุ่นพี่มปลายสุดเท่ หรือจะเป็นท่าสาวแอ๊บแบ๊วดีนะ
ยังสะดิดสะดิ้งสะดิดสะดิ้ง
ไม่รู้ว่าท่าไหนจะเข้ากับชุดนักบินอวกาศนะสิ
สนุกไหมสนุกไหมที่นอนแม่น่ะ สนุกมากเลยเหรอ อ่ะยังพอมองหน้าอีก สบายใจยัง สบายใจแล้วเหรอ
นี่เขาทำอะไร อยู่ให้เขาโพสท่าให้ดูเขาทำก็สิ
ทำไมทำไม
เรามีรูปให้คุณก็ดูได้
รูปนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะวินเซนต์คุณก็รู้นี่ฉันต้องการเห็นภาพชัดๆ
ทำไม อ่าน เสียงดังยายตื่น
เราให้เขาถอดหมวกออกก็ได้นะแต่เขาเขาจะ นั้นเหรอ เราจะส่งรูปร้อนเรา
ไปนอน
รายละเอียดปฏิบัติการช่วยเหลือผมอยากประกาศว่าเรากำลังส่งของให้เขาในปีหน้าโฮมแมนบรูซทำงานตามกำหนดนะ ก็เฉียดเฉียดเส้นตายแต่เราทำทันแน่ใช้เวลาเดินทางเก้าเดือนหมายถึงพร้อมจะไปถึงดาวอังคารในวันที่แปดร้อยหกสิบแปด
ยังไม่เลิกสะดิดสะดิ้ง